เรายึดได้จากวันที่สิบสอง
ใช่ใช่ฮะคือผมขอเริ่มลำดับอีกทีนะ
อืม
คือเอ่อทางประเทศปลายทางเนี่ย ก็ไม่รู้บอกได้ชื่อได้หรือเปล่า ก็ไม่เป็นไรมั้งก็ลองไปดูก็แล้วกัน
บอก
เขา เขาแจ้งเรามาเออเขาเมื่อวันที่ยี่สิบสามกันยายนเขาจับนะฮะจับพวกสารเคมีพร้อมกับว่ามันมีเคตามีน แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือเขาบอกว่ายาเสพติดประเภทสี่ก็ไม่รู้ว่ามันมันตรงกันหรือเปล่าแต่ว่าเคตามีนเนี่ยเขาเจออยู่สามร้อยกิโล ในวันที่ยี่สิบสามจากนั้นก็หลังจากจับเนี่ยเขาก็แลกเปลี่ยนข่าวกับทางเราแต่ไม่เป็นทางการ แต่วันที่เขาส่งข้อมูลเขาก็คงจับผู้ต้องหาได้ จากนั้น เขาก็คงมีการสอบสวนดูหลักฐานอะไรต่างๆเนี่ยจนเขาทำสื่อมาถึงเราเนี่ยเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลานะฮะ ยี่สิบเก้า ตุลาแต่ว่าหนังสือมาถึงเราเมื่อวันที่สอง สองหรือสามพฤศจิกาเนี่ยจากนั้นเราก็เริ่มสืบสวนว่าข้อมูลนับตั้งแต่เรื่องของการส่งออกบริษัทอะไรอะไรเนี่ย จนไป ถึงที่โกดังที่เกิดเหตุวันนั้นเมื่อวันที่สิบสองนะครับเราเข้าไปตรวจ ในเบื้องต้นเราก็มีเข้าไปตรวจก็มีตำรวจบชปสตำรวจท้องที่ที่เข้าร่วมเข้าไปด้วยกัน ก็ตรวจด้วยน้ำยาเทสเบื้องต้นเนี่ยมันก็ออกเป็นสีม่วงนะฮะซึ่งก็ถ้าเทสเบื้องต้นสีม่วงมันคล้ายๆกับเวลาไปจับยาบ้าแล้วเทสออกมาเป็นสีส้มก็ว่าน่าจะเป็น ยาบ้าอย่างเงี้ยอันนี้ก็สีม่วงก็น่าจะเป็นคีตามีนนะครับก็ มันตรงกับที่ทางไต้หวันเนี่ยนะเขาที่เขาจับแล้วเขาแจ้งมาเนี่ย นะฮะ ว่ามีการนำเข้าแคลเซียมคาร์บอเนต จำนวนจากประเทศไทยจำนวนสิบหกเมตริกตัน นะแล้วก็ในแคลเซียมคาร์บอเนตสิบหกเมตริกตันเนี่ย มีการซุกซ่อนนะครับเคตามีนมาสามร้อยกิโลนะครับแล้วก็จากบริษัทชิปปิ้ง และอีกอันหนึ่ง นำเข้าโซเดียมฟอสเฟตนะครับ สิบเก้าจุดเก้าห้า เมตริกตันก็ไปเจอเขาบอกยาเสพติดระดับสี่อันนี้ที่ที่แปลมาก็ไม่ทราบว่ามันตรงกันอันนี้จะต้องถามกันทีหนึ่งการสืบสวนก็พบว่าไอ้ที่เขาบอกนำเข้าจากไต้หวันเนี่ยมาที่เดียวกันกับตอนนี้อันเดียวกันเลย พร้อมกับที่เขาส่งมาที่ก็มีพวกนี้เหมือนกันหมดเลย นะเหมือนกันที่เราจับทั้งหมดอะแต่พอเราเข้าไปปุ๊บเนี่ย เจออยู่สี่ร้อยหกสิบหกกระสอบหรืออะไรเนี่ย แล้วมันมีแกะกระสอบที่แกะไว้ประมาณ หกสิบกว่ากระสอบ ที่แกะไว้เราก็เอานั้นไปทดสอบเบื้องต้นนะครับทดสอบเบื้องต้นก็ปรากฏว่าม่วง นะเออออกมาเป็นสีม่วงก็คิดว่าน่าเป็นเคตามีนแหละเพราะเหมือนกันทุกอย่างเลย ที่เหลือเนี่ย ท่านวันนั้นที่เชิญรัฐมนตรีไปดูเบื้องต้นที่มีการทดสอบกันดูเนี่ยนะฮะท่านรัฐมนตรีก็สั่งว่าให้เอาไปทดสอบในห้องแลบให้รายละเอียดอีกทีที่ว่ามันเป็นเคตามีนอะไรจริงหรือก็ผลเบื้องต้นที่ออกมาก็คือ ไอ้หกสิบหกกระสอบเนี่ยมันคล้ายกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีนักวิทยาศาสตร์เราจะอธิบายแต่อีก สี่ร้อยกว่ากระสอบนี่ยังไม่ได้แกะนะยังเหมือนเดิมทุกอย่างอันนี้เดี๋ยวเราจะแกะทุกกระสอบเลยนะครับวันนั้นก็อาจจะเชิญสื่อมวลชนได้มาด้วยแล้วก็จะเชิญทาง ยู เอ็น โอ ดี ซี อะไรมาร่วมกันนะอาจจะวันพรุ่งนี้หรืออะไรเนี่ยนะวันพอดีมันเป็นวันหยุดเดี๋ยวจะลองประสานเขาดูอีกทีหนึ่งนะครับอันนี้คือเบื้องต้นแต่สำหรับในเรื่องของอันนี้คือส่วนของ ที่ไปที่มาในส่วนของอันนี้คือพูดถึงตัวสารเคมีในส่วนของการดำเนินคดีเนี่ยมันดำเนินคดีได้แล้วเพราะว่า มันมีเคตามีนเบื้องต้นเนี่ยนะครับที่มาล็อตเดียวกันจากที่นี่นะที่จับเพราะนั้นจะเป็นคดีระหว่างประเทศพอเป็นคดีระหว่างประเทศปุ๊บเนี่ย อำนาจในการสอบสวนในตามกฎหมายนี่จะต้องเป็นอำนาจอัยการสูงสุดนะครับเพราะนั้นในวันจันทร์เนี่ยสำนักงานปปสนะครับตอนนี้เราได้ข้อมูลจากทางประเทศที่เขาจับเบื้องต้นมาบ้างแล้วเนี่ยจะไปร้องทุกข์กล่าวโทษกับพนักงานสอบสวน ของบชปส จากนั้น พนักงานสอบสวนบชปสเนี่ยเขาจะรับเรื่องไว้แต่เขายังไม่มีอำนาจในการที่จะสอบสวน เขาจะต้องทำเรื่องถึง อัยการสูงสุดนะครับ ทำเรื่องถึงอัยการสูงสุดเพราะมันเป็นคดีระหว่างประเทศเนี่ยอำนาจเป็นอำนาจของอัยการสูงสุดในการที่จะสอบสวน ในทางปฏิบัติท่านอัยการสูงสุดเขาก็จะมอบหมายให้กับอัยการท่านใดท่านหนึ่งหรือสองท่านสามท่านก็แล้วแต่ร่วมกับตำรวจ พนักงานสอบสวนเนี่ยตั้งเป็นคณะพนักงานสอบสวนขึ้นมาจากนั้นเรื่องก็จะเดินในการสอบสวนต่อนะครับอันนี้นี่ขั้นตอนมันจะยุ่งยากกว่าความผิดในประเทศนิดหนึ่งเพราะเป็นความผิดระหว่างประเทศนะครับอันนี้เพราะฉะนั้นในเรื่องคดีอาญาเนี่ยเราก็จะดำเนินไปนะฮะ ในส่วนของท่านรัฐมนตรีก็ให้รายงานความคืบหน้านะครับทุกสัปดาห์นะครับให้ให้ให้ทางปปสกับบชปสรายงานความคืบหน้าถ้ามีอะไรมันมากกว่านั้นก็ให้รายงานเพิ่มเติมได้นะอันนี้ในส่วนเร่งรัดคดี และท่านก็เน้นให้ทำลายเครือข่ายแล้วก็ผู้ที่อยู่เบื้องหลังเนี่ยเพราะว่ามาตรการของรัฐบาลตอนนี้คือมุ่งในการขยายผลยึดทรัพย์สินนะครับเพราะคิดว่าคดีนี้เราจะจะยึดทรัพย์ให้ได้นะอันนี้นี่คือสิ่งในเรื่องคดีอาญานะฮะอันนี้ก็คงจะมีเท่านี้ในส่วนตัวยาตัวอะไรเนี่ยทางพนักงานเจ้าที่วิสาเราอยู่แล้วอยากให้ท่านทดสอบดูก่อนก็ได้ว่ามันขึ้นเหมือนวันนั้นหรือเปล่าเพราะว่าจากที่โน่นมาเนี่ยนะครับเราไม่ได้มีการแกะกันอะไรสักอย่างเลยแล้วก็มีระบบการจัดเก็บอย่างดียังครบฮะ สิบเอ็ดจุดห้า ตันยังอยู่ที่นี่
ท่านคะเอ่อเบื้องต้นในเมื่อสักครู่เนี่ยที่ท่านบอกว่าวันวันเกิดเหตุเราได้ทำการทดสอบไปแล้วประมาณแปดกระสอบ
นะที่ที่เขาเปิดทิ้งไว้
อ่า ค่ะค่ะแล้วหลังจากนั้นมาได้มีการทดสอบเพิ่มเติมไหมคะ
ฮะ อ๋อก็วันนั้นท่านรัฐมนตรีให้ส่งให้เอาเข้าแลบ
ค่ะ
ก็ผลแลบเนี่ยก็มีเจ้าที่พิสูจน์หลักฐานของตำรวจที่เขาไปช่วยตรวจให้
อืม
เขาก็ยังมันออกมามันมันคล้ายๆกันกับเคตามีนแต่เขาไม่แน่ใจเห็นว่าเขา เขามาสุ่มตรวจที่นี่ไปอีก
ค่ะ
นะฮะในสุ่มตรวจเฉพาะที่แกะนะแต่ว่าในส่วนที่ยังไม่ได้แกะนี่ยังไม่ได้ทำอะไร
อืม
ฮะ
คือสรุปตามนี้คือทั้ง สิบเอ็ดจุดห้า ตันเนี่ยคือเราสามารถระบุได้ว่าเป็นเค คือเฉพาะอันถุงที่แกะมาตรวจสอบเท่านั้น
ว่าถุงที่แกะยังไม่เจอยังไม่ใช่เขาบอกไม่ใช่เขาเลยมาซ้ำอีกทีนึงแต่ที่เจอก็คือที่ไต้หวันนั่นน่ะที่เอาไปสามร้อยกิโลนะมันเอามาจากที่เดียวกันนี่
ไม่ใช่ อืม อืม
ก็ดูจากการสืบสวนเนี่ยจากเอ่อเขาเรียกว่าแผนประทุษกรรมเนี่ยนะฮะเหมือนกับว่าเขาจะเอาอันเนี้ยบังหน้า แต่ซึ่งมันคล้ายกันมาก แต่ทั้งโครงสร้างเนี่ยจะถามนักนักเคมีดูนะฮะแล้วก็เอาคีตามีนยัดเข้าไป แล้วอีกอันหนึ่งก็คือ เราไปเจอเห็นว่าเจอที่เย็บกระสอบอยู่ที่เกิดเหตุด้วยก็แสดงว่ามีการแกะแล้วก็อาจจะเย็บ ให้มันให้มันเหมือนเดิมอย่างเงี้ยที่ยังไม่ได้แกะอันนี้ก็อยากจะทำต่อหน้าสื่อมวลชนเลย
ค่ะ
เดี๋ยวจะนัดกันอีกทีนึง
ก็คือหมายถึงว่าเคตามีนทั้ง สิบเอ็ดจุดห้า ตันนี้อาจจะไม่ใช่น้ำหนักอาจจะไม่ถึงขนาดนั้น
ใช่ใช่ฮะอาจจะไม่ถึงเพราะว่า เอ่อที่มันแกะทิ้งไว้เนี่ยมันเราไปตรวจแล้วเขาบอกว่าโครงสร้างไม่น่าจะใช่
อืมมันน่าจะเป็นอะไรอะ
แต่มันคล้ายกัน อันนี้ต้องถามนักวิทยาศาสตร์ดูนะฮะแต่ว่ามันเหมือนกับเหมือนกับที่ไต้หวันทุกอย่างเลย
อืม
ค่ะ
ทั้งที่ใช่ไม่ใช่นี่เหมือนกันหมดเลย
คือแม้ว่าไอ้ตัวที่ทดสอบอันคือว่าไม่ใช่
อันนี้ค่ะ
แล้วเราก็จะตรวจสอบทั้งหมดแต่ว่าตัว
ฮะ ทั้งหมดครับ
ตัวที่ว่าเชื่อมโยงกับไต้หวันยังไงตรงนี้ก็คือเป็นกระบวนการในการค้ายาเคแน่นอน
ใช่ ใช่ครับ อันนี้ที่สิ่งที่เราต้องการทำก็คือเราไม่ต้องการว่าปริมาณเท่าไหร่ แต่เราต้องการทำลายกระบวนการค้ายาเคในล็อตนี้ เพื่อไปถึงไอ้ผู้ที่อยู่เครือข่ายทั้งหมด รวมไปถึงที่จะยึดทรัพย์สินนะมาตรการเพราะว่ายา ยาเคเนี่ยผมเรียนให้ทราบดีนะยาเคนี่ไม่ใช่ยาเสพติดนะมันเป็นวัตถุออกฤทธิ์ประเภทสอง แต่เดี๋ยวไปโยงกับที่ประกาศลากิจาวันนั้นเดี๋ยวยาเสพติดประเภทสองที่ใช้ประโยชน์ทางการแพทย์เนี่ยอันนั้นเป็นเรื่องของยาเสพติดอันนี้เป็นเรื่องของวัตถุออกฤทธิ์ นะฮะอันนี้โทษเขาจะเบากว่าถ้าโทษโทษรู้สึกว่า นำเข้าส่งส่งออกเนี่ย ห้าปีถึงยี่สิบปี นะโทษเบากว่าแต่ว่าสามารถที่จะยึดทรัพย์สินได้ ครับ
งั้นถึงการของนี้ถึง
ในกระบวนการเนี่ยครับหนึ่งเรารู้ ผู้ที่เช่าโกดังนะครับเรียบร้อยแล้วแล้วก็ตอนนี้มีหลักผมหลักฐานยืนยันผมไม่สามารถที่จะให้กันนี้แต่ว่าเราเราทำเป็นหลักฐานมีอะไรหมดละนะฮะไปหาหลักฐานอะไรมีมีหมดนะฮะอันนี้ก็หลังจากที่ทางปปสเนี่ยไปร้องทุกข์กล่าวโทษที่กับพนักงานสอบสวนบชปส พนักงานสอบสวนบชปสจะทำเรื่องถึงอัยการสูงสุดขอให้ตั้งคณะทำงานอัยการสูงสุดก็จะแต่งตั้งผู้แทนพนักงานสอบสวนจากนั้นเรื่องถึงจะเดิน นะฮะไม่กี่วันเขาก็จะเดินตั้งพนักงานสอบสวนมันก็จะรวบรวมทางปปสก็หลักฐานพวกนี้ส่งให้แล้วก็จะออกหมายจับ หมายจับคนที่เบื้องต้นก่อนจากนั้นก็จะสาวต่อและอีกทางหนึ่งก็คือเราดำเนินการสืบสวนในทางด้านการเงิน นะฮะแล้วก็ เมื่อวันที่สิบหกที่ผ่านมาเนี่ยเราก็มีการคุยกับ เจ้าหน้าที่ของประเทศที่เขาจับต้นทางวันนั้นนะครับมาคุยกันแล้วเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมก็สรุปแล้วว่าสารพวกนี้เหมือนกับที่ไต้หวันจับแล้วก็เป็นล็อตเดียวกันด้วย
ตรงนี้เครือข่ายมันจะเกี่ยวข้องกับคนอย่างที่สังคมตั้งคำถามไหมคะ
เรายังไม่เจอนี่พูดได้สัตย์จริงเลยถึงยังไงปปส.เราเป็นหน่วยงานกลางที่เราไม่กลัวใครอยู่แล้วถึงจะเป็นนักการเมืองถึงจะอะไรเราจับหมดนะถ้าถ้ามีข้อมูลที่จะ
อืม
ก็ที่ผ่านมาเราก็มีการจับนักการเมืองจับอะไรก็ก็เห็นอยู่
ยืนยันตอนนี้ยังไม่ยังไม่ได้
ไม่มีฮะไม่มีจริงๆเลยนะฮะแล้วก็ทางรัฐมนตรีก็ไม่ได้ไปกดดมกดดันอะไรอย่างเลยท่านถามถึงความคืบหน้าให้เร่งดำเนินการอย่างเดียว
แต่ค่ะความร่วมมือกับทางมา
นะว่า อ่า
จับได้นะคะแล้วก็ จับได้ อย่างที่บอกว่ามา
ครับ
ตอนนี้
อืม
จะแบบ มาแบบแต่ออกนอก
มันคือบางเรื่องเนี่ยเราก็มีข้อมูลแต่บางบางเรื่องมันอยู่ในขั้นตอนการสืบสวนอยู่อะไรอย่างเงี้ยอย่างเนี้ยผมก็ให้เห็นคร่าวๆว่าเรามีหลักฐานทำอยู่นะแต่ก็ไม่สามารถที่จะไปบอกว่าคนนี้คนนี้จริงๆแล้วก็มีอยู่ในนี่แหละนะฮะแต่เพียงแต่ว่า อำนาจในการสอบสวนเนี่ยมันยังไม่เกิด เพราะว่าเป็นอำนาจในการสูงสุดอย่างที่ผมว่ามันเป็นคดีระหว่างประเทศมันไม่เหมือนกับคดีที่เกิดในบ้านเราเนี่ยที่พอเกิดเหตุปุ๊บตำรวจส่งพนักงานสวนพนักงานสวนเดินหน้าได้ทันทีเนี่ยนะฮะ
ท่านผู้สงสัยไหมคะว่าอาจจะมีเจ้าหน้าที่ของรัฐเข้าไปมีส่วนเกี่ยวข้องเพราะยามันค่อนข้างล็อตใหญ่กว่าจะผ่านด่านมาจากทางเหนือแล้วเข้าสู่พื้นที่ชั้นในได้เนี่ยมันถือว่าง่ายไหม
คือผม ผมคิดว่าไม่น่าจะเกี่ยวนะฮะในเบื้องต้นน่ะที่เราสอบเบื้องต้นก็ยังไม่พบนะฮะในเบื้องต้นไม่ไม่มีเจ้าหน้าที่อะไรเข้ามาเกี่ยวเลยแต่ก็ต้องดูว่ามันถ้าสมมติปกติขับรถผ่านมันก็มองไม่เห็นอะไรอย่างเงี้ยนะฮะปกติ
แต่ทางเหนืออย่างด่านแม่พริกแม่อะไรเนี่ยมันจะมีเครื่องเอ็กซเรย์อยู่นะคะ
มันก็เขาก็ไม่ได้ไปตรวจทุกคัน ใช่ไหมครับเพราะท่านต้องเข้าใจเวลาหยุดแป๊บเนี่ยรถติดยาวเหยียดชาวบ้านก็เดือดร้อนอีก
ถ้าสมมติเกิดว่าหลังจากนี้ไปจะปรับเปลี่ยนวิธีการสแกน
อืม
ลงมาไหมคะถ้าเกิดว่าแบบ เวลาตรวจแล้วตามด่านต่างๆจะตรวจให้ให้ครบหมดทุกคันแล้วมันอาจจะมี เล็ดลอดในลักษณะแบบนี้หรืออาจจะมีล็อตใหญ่มาแบบนี้
คือผมคิดว่าเขา
หรือว่าก่อนหน้านั้นอาจจะมีล็อตใหญ่แบบนี้เข้ามาแต่ว่าไม่มีการตรวจเจอ
ผมคิดว่าเขาคงจะ เอามาซุกซ่อนกับอย่างอื่นเนี่ยนะครับเพราะว่ารถบรรทุกรถพ่วงรถอะไรเนี่ยมันคงไม่ได้ใส่อย่างนี้มาอย่างเดียวอ่ะคงจะซ่อนจะใส่มากับสินค้าเกษตรว่านั่นแล้วนี่ตั้งสมมติฐานนะผมคิดว่าเขาคงไม่ขนอย่างเดียว
ซึ่งข้อเท็จจริงตรงนี้เรายังไม่ทราบที่มาของ ยาของ ที่เราตรวจพบครั้งนี้คือที่มาที่ของที่มันจะมาถึงโกดังอะค่ะ
ฮะ ที่มายังไม่ทราบแต่ เราทราบการข่าวเนี่ยรู้ว่ามาจากพื้นที่สามเหลี่ยมทองคำเนี่ยที่ที่ผลิตนะที่จะผลิตเคตามีนเนี่ยมันจะมาตรงนี้นะครับ แล้วก็ ถ้ามันไม่มา ทางสามเหลี่ยมทองคำก็ มันไม่น่าจะมาเก็บไว้ตรงนี้แค่คิดแค่นี้เอง แต่เดี๋ยวเราก็จะมีอะไรหลายอย่างฮะที่มันจะต้องพิสูจน์ไปเพียงแต่ตรงนี้ตั้งข้อสันนิษฐานไว้นะครับแต่มันก็ต้องพิสูจน์ด้วยข้อเท็จจริงเนี่ยให้มีหลักฐานในปรากฏชัดถึงจะตอบได้ว่ามันมาตรงนี้จริงๆครับ
ท่านถามย้ำถึงที่มาทางการข่าวที่เราเข้าไปเจอในโกดังนี้
นะ นะ
เพื่อเพื่อความชัดเจนถูกต้องว่าที่มาของที่เราจะไปจะจับกลุ่มเนี่ย
ก็ที่มาผมก็อย่างที่ว่าเขาจับแล้วเขาแจ้งเรามาแล้วก็ทำสื่อมาเนี่ยหนังสือที่
นะคะ
นะฮะ อันนี้ <laughs> ไม่รู้เรื่องความสัมพันธ์เป็นไง ก็เขาทำสื่อมาจริงเขาแจ้งมันน่ะนะคือเขาทำคือเรื่องนี้มันมันไม่ใช่ว่าเราไม่มีความสามารถนะแต่เราก็มีการแลกเปลี่ยนข่าวสารกันตลอด แม้จับที่ออสเตรเลียหลายล็อตที่ซุกซ่อนมันก็เขาก็แจ้งเราก็แจ้งข่าวเข้าไปเขามีเขาก็แจ้งข่าวเข้ามาคือมันไม่สามารถที่สกัดกั้นได้ทุกทุกเคสอะผมว่าคงเป็นไปไม่ได้หรอกแต่ว่าถ้าเราจับไม่ได้เขาก็จับได้เพราะเขาจับได้เขาแจ้งข่าวให้เราแต่เราจับได้เราก็แจ้งข่าวเขามันก็มีการแลกเปลี่ยนกันอย่างเงี้ย
ค่ะท่านค่ะ คนเช่าโกดังอะคนไทยหรือคนจีน
ชื่อมีบัตรประชาชนไทย
ค่ะ
ฮะชื่อไทยๆเนี่ยแหละ
ที่ไทยไทย
ภูมิลำเนาอยู่แถวไหนคะ
ครับ
คนนั้นอ่า
คนเชียงใหม่ครับ แต่ว่าเราก็ต้องไปดูนะว่าเดิมทีเนี่ยเป็นคนที่ไหนเนี่ยกำลังเจาะเจาะเจาะไปเหมือนกัน
ตอนนี้เราเราเราควบคุมตัว
ตอนนี้ยังเจาะได้ไม่ไม่หมด
ตอนนี้ควบคุมตัวมาเออมาสอบ
มา มาสอบ
เอ่อ
ปากคำยังคะ
ไม่เจอตัวที่บ้าน พบแต่ความเคลื่อนไหว
ค่ะ
ฮะก็กำลังตามอยู่เหมือนกัน
อืม
ก็คือเราเจอแต่ของแต่เรายังไม่ได้เจอใครที่เอามาควบคุมตัวในการสอบปากคำ
เขาเคยมีประวัติ
ยัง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 
เลย
มัน
ประวัติ
มันมันจะเราไม่มีอำนาจในการควบคุมคนที่ยังไม่ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิด
แต่การตรวจสอบในกระบวนการใช้สติ
คือผมคิดว่าอย่างถ้าขนาดนี้มันต้องเป็นขบวนการที่ก็อย่างว่ามันต้องตัดตัดช่วงใช่ไหมคัดเอาหรือตัดต่อแบ่งกันอันนี้อาจจะมีหน้าที่ในการขนมานี่อาจจะที่ในการเช่าโกดังอะไรเงี้ยมันต้องได้เบื้องต้นก่อนแล้วก็ค่อยขยายไป
ไม่แต่ว่าถ้าเกิดว่าในถ้าเป็นชื่อคนไทยเนี่ยเราได้ตรวจสอบประวัติเบื้องต้นหรือยังว่าเขามีใครเกี่ยวข้องเคยติดคุกหรืออะไรไหม
ในส่วนของคนนะ ในในประวัติไม่มี
อืม
นะแต่ว่าข้อสังเกตคือในส่วนภรรยารู้สึกเปลี่ยนชื่อไปเลยบ่อยแค่นี้เอง
อืมแต่เป็นคนไทยจริงๆ
อันนี้ก็เป็น
คนพื้นราบหรือว่า
ใช่ไหมคะ
ก็ไม่แน่ใจว่าจะคนไทยโดยกำเนิดหรือเปล่า
อืม
นะฮะก็นามสกุลมันก็ไม่ใช่นามสกุลแบบเรา
แต่บัตรประชาชนไทย
เออเป็นบัตรบัตรบัตร
แต่มีสัญชาติไทย
ได้สัญชาติไทยเป็นบัตรชนไทยละ อันนี้ไม่ไรฮะเดี๋ยว
แต่ว่าไม่ใช่บัตรปลอม
รับรองผมไม่ปิดเลยถ้าขอให้มัน เอ่อมีหลักฐานอะไรชัดมีอะไรเป็นเครือข่ายแล้วจะเชิญสื่อมาอีกทีนึง
แล้วก็ไอตัวที่จะตรวจสอบตรงนี้ก็คือจะตรวจสอบทั้งหมดทุกกระสอบเลยไหมคะ
นะฮะ อันนี้จะตรวจบนทุกกระสอบเพราะว่าจากที่เจอที่ประเทศเขาจับมันก็ซุกอยู่ข้างในนี่ไง
อืม
เพราะนั้นเราก็วันที่เราตรวจเนี่ยเราเอาตรวจเฉพาะที่เราไปแล้วมันแกะทิ้งไว้เฉยๆ พอแกะทิ้งไว้
ไม่เขาเขาซุกแบบในกระสอบ
หรือผสม
ผสมยังไงคะ
อันนี้ไม่แน่ใจต้องถามทางนักวิทยาศาสตร์ดู
ค่ะค่ะ
นะฮะเพราะว่าเราไปเจอตัวเย็บกระสอบเหมือนกับ เหมือนกับเอาตัวนี้ออกมาบ้างแล้วก็เอาใส่แล้วก็เย็บให้มันเนียนแบบนี้แต่อันนี้เราไม่รู้ว่ามันใส่เข้าไปหรือยังหรือว่า เอาเตรียมไว้
ที่ท่านบอกว่าจะประสานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้ามาทำการตรวจอะค่ะตรวจยาล็อตเนี้ยทั้งหมดเลยเนี่ยค่ะจะประสานเมื่อไหร่แล้วก็จะทำการตรวจเมื่อไหร่
นะ ก็จะอาจจะพรุ่งนี้ฮะถ้าเขาสามารถมาได้นะวัน
อืม
แต่มันเป็นวันอาทิตย์เราจะเชิญหน่วย ยู เอ็น โอ ดี ซี มาด้วย
ค่ะ
นะ
อ่ะโอเคค่ะ
ค่ะ
test
เดี๋ยวขอดู
ได้ลอง test ดูก็ได้ test มันก็ขึ้น
นักวิทยาศาสตร์ นี่นักวิทยาศาสตร์
นักวิทยาศาสตร์ ก็อย่างวันนี้อยากจะให้คลายข้อสงสัยว่าของเนี่ยมันยังอยู่
ค่ะนี่นี่ก็เป็น
อยู่ครบ ฮะแล้วก็
ทั้งหมดกี่อ่าสี่ร้อยเท่าไหร่นะคะ
เอ่อสี่ร้อยเท่าไหร่หกสิบหกใช่ไหม
สี่ร้อยอ๋อสี่ร้อยเจ็ดสิบห้าตรวจไปแล้วหกสิบหกกระสอบ
สี่ร้อยเจ็ดสิบห้า สี่ร้อยเจ็ดสิบห้าตรวจไปแล้วหกสิบหกที่หกสิบหกที่ตรวจนี่เพราะว่ามันแกะไปอยู่แล้ว
สี่ร้อยเจ็ดห้าตรวจแล้วหกสิบหกค่ะหน้ากระสอบเขาเขียนว่ายังไงนะคะเขียนเหมือนกันไหมคะที่ท่านบอก
ไม่เหมือนครับ
ค่ะ
มันมีแล้วอันนี้นักวิทยาศาสตร์
เขียนเขียนเหมือนกันนะคะ ก็คือไปเนี่ยค่ะเห็นเห็นชัด
แต่มันเขียนเขียนเหมือนกับทางปลายทาง
นี่ค่ะก็คือเป็นไต
ปิดปิดอย่างนี้ก่อนนะ
ไตโซเดียมฟอสเฟตอะค่ะ
นะคะ
เหมือนตัวนี้เลยอะค่ะ
คือหน้ากระสอบจะเขียนแบบชื่อสารไว้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะชื่อสาร
อ๋อ
อืม
เคมีไว้เลยค่ะไต
ขอถ่าย
สารอะไรนะพี่
อันนี้มันมีบริษัทอยู่
ไตโซเดียมฟอสเฟต
อ๋อไม่โอเค
ฟอสเฟต
อ่า
สารประเภทอะไรครับ
เนี่ย
อ๋อเดี๋ยวดูก่อนนะ
ไตรโซเดียมฟอสเฟต
ไดโซเดียมฟอสเฟต
สารตัวนี้เขาใช้ทำอะไรอะคะ
แหวกให้ข้างหลัง
สารเกี่ยวกับโรคอะไรครับตัวเนี้ย
มันใช้คือมันเป็นสารเคมีที่
หันหันหันให้นั่งวิทยาศาสตร์หันหน้าได้ไหมคะนะคะ
ใช้ทำอะไรคะ
ท่านท่านเลยค่ะ
อ่าพี่เรียนหลบเลยครับ ขอบคุณมาก ขอบคุณครับ
ให้กำลังใจให้กำลังใจ
อ่าท่านค่ะยืนตรงนี้ก็ได้ค่ะท่านเลยค่ะท่านเลยค่ะยืนตรงนี้ค่ะ
ท่านมาอยู่ทางนี้ก็ได้ค่ะท่านตรงนี้ค่ะ
อะไรเลยค่ะ ค่ะ มันเป็นสาร
แป๊บแป๊บ พอไหมคะ
ครับ
ค่ะ
สารตัวนี้อะค่ะใช้ทำอะไร
ก็ ค่ะสารสารตัวนี้เป็นชื่อไตรโซเดียมฟอสเฟตนะคะ มันเป็นสารที่ใช้ปรับ ให้เออใช้ในอุตสาหกรรมต่างๆ อย่างถ้าเป็นอุตสาหกรรมนมก็จะปรับให้นมที่อยู่ในสภาพที่มันใช้งานได้ตลอดเวลานะคะ ไม่เกิดการตกตะกอนอะไรเงี้ยค่ะใช้ในอุตสาหกรรมหลายประเภทอะค่ะ
หมายความว่าถ้าเกิดเอามาใช้กับยาเนี่ยมันก็จะปล่อยให้ยาคงสภาพอยู่
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่ค่ะ อันนี้น่าจะเป็นลักษณะของใช้เป็นตัวอำพรางเหมือนกับการซุกซ่อนยาเสพติดต่างๆอะค่ะ
ค่ะ
แต่ไม่ใช่ตัวผสมยาเสพติดใช่ไหมครับ
ใช้อำพราง ไม่ไม่ใช่ใช้ไม่ใช่ใช้ในการผสมค่ะ เป็นตัวที่อำพราง
แล้วก็
แล้วก็เป็นตัวเดียวอย่างที่ท่านเลขาธิการบอกไปอะค่ะว่าที่ไต้หวันก็ซุกซ่อนคีตามีนโดยใช้สารตัวนี้อำพรางเช่นเดียวกันตัวเดียวกันเลยอะค่ะ
แล้ว
การอำพรางแบบไงคะใส่ถุงซ้อนเข้าไปในกระสอบ
คือ
หรือ
หรือยังไงคะ
ถ้าคือตอนนี้เรายังไม่เจอรูปแบบที่ที่เราชัดเจนอะนะคะ
ผสม
ที่ผ่านๆมาการซ่อนยาเสพติดเนี่ยถ้ามันเป็นสารที่มีคุณสมบัติคล้ายๆกับยาเสพติดเขาจะใช้ของการผสม
อืม
เพราะเวลาไปใช้จะใช้ได้เลยใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าสารบางตัวเนี่ยไม่สามารถผสมกันได้ เวลาไปใช้เนี่ยสารตัวนี้อาจจะไม่ละลายหรือไปขัดขวางการออกฤทธิ์ของยาเสพติดเขาก็จะใช้รูปแบบของการซุกซ่อนนะคะ เราก็จะต้องเปิดดูทั้งหมดก่อนว่ารูปแบบของการซุกซ่อน ตัวอย่างนี้เป็นยังไง แต่ถ้าถ้าเป็นความเห็นของทางนักวิทยาศาสตร์ น่าจะเป็นการอำพรางโดยเอาใส่ห่อแยกออกไปนะคะ เพราะว่าถ้าผสมกับคีตามีนแล้วเวลาไปใช้นี่ อาจจะได้ออกฤทธิ์ไม่เท่ากับคีตามีนที่มีความบริสุทธิ์สูงๆค่ะค่ะ
อืม ค่ะแต่ผลการตรวจในตรง
ค่ะ
หกสิบหก กระสอบที่ออกมานะคะ ผลเป็นยังไงอะคะ
ผลก็คือเป็นสารไตรโซเดียมฟอสเฟตเหมือนกับกระสอบที่เรายังไม่เปิดอะค่ะ เบื้องต้นที่ตรวจในที่เกิดเหตุวันนั้นน่ะนะคะ ก็ได้สุ่มไปบางส่วน หลังจากนั้นเราก็ประสานสำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจนะคะ ที่ชลบุรีกับฉะเชิงเทรานะคะ หลังจากวันที่ สิบสอง วันที่ สิบหก เขาก็มาสุ่มเพิ่มนะคะ เพื่อไปทำการตรวจนะคะ ก็ขอเรียนก่อนว่าบางเนื่องจากมันเป็นสารเคมีนะคะ เพราะฉะนั้นการตรวจอาจจะต้องใช้เวลานะคะ ก็เลยใช้เวลานาน แต่ณปัจจุบันนี้เขาตรวจครบหมดแล้ว เขาก็ยืนยันว่าเป็นไตรโซเดียมฟอสเฟตนะคะ
เป็นไปได้ไหมคะถ้าเกิดว่าของล็อตนี้อาจจะไม่ใช่ยาเคเลยเพราะว่าหมายถึงยาเคไปแล้ว
ก็ ก็เป็นไปได้นะคะ แต่ว่าก็น่าจะเป็นตัวที่ใช้อำพราง เพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันเลยกับที่ทาง
ค่ะ
ทางไต้หวันบอกอะนะคะ
คือลักที่ตัวเดือดไต้หวันบอกคือลักษณะของกระสอบภายนอกหรือยังไงคะชื่อ
ไม่ใช่ค่ะชื่อชื่อสารเคมีเลยค่ะ คือไตรโซเดียมฟอสเฟตตัวเดียวกันเลยเขาแจ้งมาใน
ที่เขาแจ้งมาเนี่ยมันเหมือนกัน
ใน ใน ในเอกสารของการสืบสวนเขา
อืม
แล้วก็เขาตรวจอย่างที่ท่านเลขาบอกไปว่าประมาณ
อืม
ยี่สิบ เมตริกตัน แต่ว่าเจอคีตามีนประมาณ สามร้อย กิโลกรัมเงี้ยค่ะ
อืมอืม
ก็คือน่าจะซ่อนเอาไว้ข้างในกระสอบแล้วอำพรางออกไปอะค่ะ
สามร้อยกิโลกรัมต่อต่อกระสอบหรือว่าอะไรนะที่ที่
ค่ะ
ไม่ใช่ทั้งหมด
ซ่อน
ทั้งหมด
นะคะทั้งหมดเขาซ่อนอยู่ใน
ทั้งหมดมันซ่อนอยู่ข้างในไง
ซ่อน
กระสอบทั้งหมด
อันนี้เราไม่รู้มันซ่อนอยู่หรือเปล่าตอนเนี้ย
อย่างที่เราตรวจวันที่เข้าค้นเนี่ยค่ะ
อืม
พบสารตัวนี้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วเป็นเคอยู่ทั้งหมดกี่เปอร์เซ็นต์ในจำนวนหกกว่ากระสอบที่ตรวจ
วันนั้นเราไม่รู้เลย
ณ ณ วันนั้นมันเป็นการทดสอบเบื้องต้นน่ะนะคะ
ทดสอบอย่างเดียว เบื้องต้น
แล้วจากวันนั้นเนี่ยก็ได้สุ่มนัดตอนนั้นไปเลย แล้วก็เอาไปเข้าเครื่องมือวิทยาศาสตร์ของสำนักพิสูจน์หลักฐานตำรวจนะคะ
อืม
เขาก็รายงานมาว่ามันไม่ใช่ ไม่ใช่ยัง ไม่ ไม่ใช่คีตามีนนะคะ
คือคือ
ก็คือสารสารที่สุ่ม
ทั้งหกกระสอบเลยเหรอคะ
คือวันนั้นเนี่ยที่ที่เอาหกสิบหกว่ามันเปิดเราเข้าไปมันเปิดไว้อยู่แล้ว
ไปยังไม่ใช่คีตามีน ใช่ค่ะ
มันเปิดมันมีการเอาออกเอาอะไรออกอยู่แล้ว
ก็คือทั้งหกสิบหกกระสอบวันนั้นคือไม่ใช่
อืม
ใช่ค่ะใช่ไม่ใช่
เคตามีน
อืม
คีตามีนค่ะ
อ๋อ
ค่ะค่ะ
อือฮึ
ส่วนอีกที่เหลือเนี่ยจะมีเท่าไหร่เนี่ยก็คือต้องรอตรวจสอบ
ต้องตรวจอีกตรวจละเอียด
ใช่ค่ะ ก็คงต้องเปิดดูทั้งหมดอะค่ะ ว่ารูปแบบของการซ่อนอาจจะอย่างที่เรียนไปจะมีซ่อนอยู่ข้างในหรือเปล่า หรืออาจจะไม่มีเลยก็ได้ หรือว่าอาจจะเตรียมเอาไว้สำหรับการซุกซ่อนครั้งต่อไปก็ได้ เพราะว่าบังเอิญมันเป็นสารเคมีตัวเดียวกันน่ะนะคะ
อืม
ค่ะ
ลักษณะของผงมันเหมือนกันไหมคะ
ลักษณะผง
มันแยกยากไหมถ้าแยกด้วยตาอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวลองดูเลยก็ได้เออตรวจเลยอืม
ลักษณะผงก็เป็นผลึกเหมือนกับคีตามีนธรรมดาทั่วไปอะค่ะ มันแยกไม่ได้ด้วยตาเปล่าค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็คือรูปลักษณ์ภายนอกดูแล้วเหมือนเคตามีนเลยแต่ว่าพอมาตรวจแล้ว
เหมือนค่ะ
อืม
มันก็คือไตรโซเดียมฟอสเฟตนะคะแล้วก็ซึ่งเราเราตั้งแต่ที่มาเราก็รู้ว่ามันเป็นลักษณะของการอำพรางนะเราก็เลยต้องคิดว่าเป็นการเป็นการผสมไปในในกระสอบเดียวกันใช่ไหมคะถึงเอาตรงเนี้ยไปสุ่มตรวจ
ค่ะใช่ ค่ะ ค่ะ อ๋อไม่ไม่ใช่อะค่ะก็คือเป็นรูปแบบของของการอำพรางนะวันนั้นเนี่ยเราเจอเป็นแค่ผลึกทั้งหมดเลยเราก็ต้องเอาผลึกนี้ไปตรวจว่าผลึกนี้เป็นสารอะไรนะคะ
อ๋อ
ถ้าเป็นผลึกนั้นเป็นสารอะไรแต่เราเอาไปตรวจแล้วเป็นไตรโซเดียมฟอสเฟตแล้วก็จะไปโยงกับที่เขาใช้เป็นตัวอำพรางคีตามีนส่งไปไต้หวัน
อืม
นะคะก็คือค่อนข้างมั่นใจว่าตัวนี้มันต้องใช้อำพรางเพราะเป็นสารตัวเดียวกันเลยอะค่ะ
ที่เราใช้เวลาตรวจกี่วันคะไอ้ตรงหกสิบหกกระสอบแรก
จากวันที่วันวันที่สิบ สิบหก
สิบสอง
สิบหกเขาสุ่มไปสิบหกมันวันจันทร์ก็น่าทราบผลเมื่อวันพุธนะคะ ก็สามสี่วันค่ะแล้วติดวันหยุดพอดีค่ะ
แต่ว่าในคดีอาญาก็อย่างว่านะ
อืมอืม
ในเครือข่ายเนี่ยเราก็จะดำเนินการสืบสวนขยายผลนี่เอาผิด ผู้ร่วมกระบวนการแล้วก็จะไปสู่กระบวนการยึดทรัพย์นะฮะ
ท่านคะถ้าเกิดในกรณีที่มันไม่พบยาเคเลยเราจะดำเนินคดีกับเขาได้ไหมคะ
ก็คือคดีเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วเพราะว่ามันเอาส่วนหนึ่งไปที่ถูกจับไปทางแล้ว
อ๋อไต้หวัน
เอาตอนนั้นแหละนะฮะ
อืมอืม
ตรงนั้น
อันนี้คือต้นทางใช่ไหมฮะ
ก็ อันนี้เป็นต้นทางที่เราพิสูจน์ทราบอย่างชัดเจนแล้วว่าล็อตที่ถูกจับเนี่ยเอามาจากโกดังที่เราจับเนี่ยมาจากแล้วก็พวกนี้มาล็อตเดียวกันหมดเลยที่เราเจอเบื้องต้นเนี่ยนะเป็นกลุ่มเดียวกันแต่ว่ามันทยอยเอาออกไป
อืม
นะก็คือตอนนี้ก็ไม่แน่ใจว่าไอ้ที่เนี่ยกับที่เราเจอ เอ่อที่เข็มเย็บกระสอบเนี่ยมันจะอยู่ข้างในนี่บ้างไหมเนี่ยนี่ที่จะต้องตรวจดูทุกๆละเอียดแต่ในในเรื่องคดีอาญาเนี่ย เราสามารถดำเนินการได้ที่เอาผิดเขาได้เพราะมีของกลางอยู่เยอะละนะครับ
ค่ะท่านคะสามร้อยกิโลที่ไต้หวันเขาตรวจเนี่ยเมื่อไหร่คะตรวจพบ
เขา จับเมื่อยี่สิบสามกันยา ก็มันก็พอกับที่โกดังเนี่ยเขาเช่าเดือนสิงหาใช่ไหมครับเริ่มเช่าเดือนสิงหาแล้วเห็นว่าจ่าย เช่าเดือนละเจ็ดหมื่น
ค่ะ
จ่ายล่วงหน้าสามเดือนนะจ่ายล่วงหน้าสามแล้วพอยี่สิบสามกันยาถูกจับผมคิดว่าพอเข้ามาเช่าเสร็จของมันลงเรือมันน่าจะใช้เวลาหลายวันอยู่กว่าจะไปถึงโน่นกว่าจะถูกจับเนี่ย พอของถูกจับปุ๊บถามผู้เช่าผู้ให้เช่าบอกว่ามันหลบหนีไปเลยอย่างเงี้ยก็แสดงว่าเขารู้ละแล้วปล่อยนี่ทิ้งไว้เนี่ย นะฮะ แต่กว่าเขาจะขยายผลได้เนี่ยนับตั้งแต่วันที่เขาจับจะสอบผู้ต้องหาจะตรวจหลักฐานอะไรต่างๆว่ามันมาจากบริษัทนี้มาจากตรงนี้เนี่ยกว่าเขาจะส่งเราก็หลักฐานมายี่สิบเก้าตุลาหรือยี่สิบเก้าตุลาใช่ไหมฮะ
อืม
แล้วมาหนังสือถึงเราที่สามแล้ว
อืม
เออเราก็มาไล่ซูมไปไล่หาอีก ระยะเนี่ยอาทิตย์หนึ่งถึงจะไปเจออยู่ตรงนั้นอย่างเงี้ย
ท่านครับถ้าเกิดตอนแรกมีการว่าบอกว่าจับได้เป็นหลายๆตันเนี่ยผมปรากฏว่าตอนหลังมันไม่ใช่ยาเสพติดเราจะชี้แจงยังไงให้กับ
ก็ความจริงก็คือความจริงฮะมันในเบื้องต้นเราตรวจน้ำยาเทสแล้วเนี่ย มันใช่ใช่ไหมฮะเหมือนกับอย่างผมว่ามันทดสอบแล้วมันขึ้นอันที่สองที่เขาจับไปทางมาที่เดียวกันแล้วก็สารตัวเดียวกันหมดอ่ะมันมันไม่ได้เราไม่ได้ไปโกหกหรืออะไร นะฮะ
แต่อย่างที่
ทางเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าที่ไปตรวจหกสิบกว่ากระสอบมันก็คือไม่ใช่ยาเคอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ฮะก็เป็นสารอำพรางแต่ว่ามันนั้นมันเปิดไว้หมดไง กระสอบมันเปิดทิ้งเราเข้าไปมันเปิดก็เลยเอาเรายังไม่กล้าแกะตัวนี้
อืม
ก็เปิดตัวนั้นตัวนี้แค่เอา วันนั้นที่เราเสียบเสียบแล้วก็เอาตัวอย่างออกมาเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก็ได้เดี๋ยวลองลองตรวจดู
คือ คือสำคัญตรงที่เหลือว่ามีการอำพรางแล้วก็ต้องต้องเปิดทั้งหาหีบห่อหาหาทุกอย่างในกระสอบที่เหลือใช่ไหมคะ
ฮะ ใช่ใช่
ใช่
เพื่อ
ครับ
ไม่ไม่
ว่าจะเผื่อ
ค่ะ
ได้เป็นการสุ่มแล้วใช่ไหมคะ
มีไอ
ใช่ค่ะเดี๋ยวจะเปิดทั้งหมดค่ะ
ค่ะ
ฮะ
ต้องค่ะต้องเปิดเทเปิดออกมาเททุก
ครับต้องเปิดทุกกระสอบ
เปิดออกมาเท
กระสอบ
ฮะ
เลยใช่
ค่ะ
เพราะ
ไหมเพื่อดู
ค่ะ
ว่าจากที่เขาจับที่โน่นมันก็ซุกซ่อนอย่างนี้เพราะนั้นก็มันก็ต้องเปิดหมดทุกกระสอบ
ใช่ ค่ะรูปแบบเดียว
ถ้าเราไม่เปิดเกิดมันคาใจไว้อยู่ข้างในนี่อีก
นิดนึงคือที่ที่ไต้หวันที่ที่ที่เขาเจอที่เขาจับอะค่ะเขาบอกว่าคือบรรจุแล้วเป็นหีบห่อเขามีเราได้สอบถาม อ่าเขาไหมคะว่าตอนที่ตรวจออกมาแล้วในลักษณะมันเป็นยังไงเพื่อให้ง่ายต่อการตรวจสอบของเรา
คือที่เขาถ่ายรูปมันก็เป็นถุงในถุงพลาสติกแต่มันถุงใหญ่ผมคิดว่าเขาไปรวมกันหรือเปล่าไม่รู้มันถุงเป็น
อ๋อ
กี่หีบห่อนะเยอะเหมือนกันนะกว่าจะได้สามร้อยโลเนี่ย
คือคือที่ภาพที่เขาส่งมาให้เราเป็นหีบห่อขนาดเท่าไหร่อะคะท่าน
แต่ อืม ขนาดเท่าไหร่มันไม่ไม่ได้บอกมาแต่ว่ารวมกันแล้วกี่กี่หีบห่อแล้วรวมกันแล้วได้สามร้อยกิโลอย่างเงี้ย
อืมซึ่งลักษณะหีบห่อแบบนั้นถ้าเราดูทางกายภาพเบื้องต้นมันสามารถที่จะใส่ไปในกระสอบแบบนี้ได้
ได้ฮะได้ได้
นะ
คือมันอาจจะเอาไปใส่สักห้าหกกิโลก็ได้ใส่ข้างในถุงขนาดนี้ใช่ไหม
เป็นเป็นหีบห่อเล็ก
ใส่
ซุกเลยเพราะถ้าที่โกดังเราก็เจอแล้วไงมันมันเอาออกอะที่ตัวอย่างอะเอาตัวนั้นออกแล้วก็น่าจะเอานี้ใส่แล้วก็มันมีตัวเย็บ
อ๋อ เล็กใหม่
เย็บอย่างเงี้ยเออมันมีหลักฐานอยู่ แล้วในขั้นตอนก็ตอนนี้ก็ หลักฐานที่เราเก็บนะฮะทางลายนิ้วมืออะไรต่างๆเนี่ยนี่เนี่ยตอนนี้ทางตำรวจ ท้องที่เนี่ยเขากำลังจะส่งมาให้กับตำรวจบชปสไปละคือตอนนี้เราก็เก็บอยู่ตลอดฮะก็ทำอยู่กันตลอด
ท่านคะถาม
ไม่ว่าจะเป็น
ถามนิดนึงว่าถ้าเกิดในกรณีที่ยาเคน่ะเป็นถุงนะคะเป็นถุงแล้วก็บรรจุใส่ในกระสอบซึ่งมีเรื่องของสารตัวนี้อยู่นะคะ
ฮะ ครับ
ถ้าเราเข้าเครื่องสแกน นะคะตรวจจับยาเสพติดมันจะเห็นไหมคะ
ผมคิดว่าไม่น่าจะเห็นเพราะว่ามันเนื้อมันเหมือนกันเพราะเหมือนกับยาบ้าเวลาเราส่องไปมันก็เห็นเป็นก้อนแค่นั้นใช่ไหม
อืม ค่ะ ค่ะ
อืม
เออมันคงไม่เห็นถึงกับรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ย
นี่คือสาเหตุที่ทำให้หลุดลอดเข้ามาในกรุงเทพชั้นใน
มันคงยาก ฮะใช่ครับ
อืม
ถึงจะส่งไปเนี่ยมันก็มันก็เห็นเป็นถุงเป็นถุงแค่นั้นเองอะ
อืมแล้วก็วิธีการตรวจสอบหลังจากนี้ค่ะที่ทาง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 นักวิทยาศาสตร์บอกว่าก็คงต้องแกะเทหีบห่อมาแล้วก็เราคิดว่าจะตรวจยังไงใช้เวลาอีกกี่วันนะคะ
นี่ก็รอให้ที่ว่าจะเชิญ
ก็ค่ะ
ผู้เกี่ยวข้องเนี่ยเขาว่างพร้อมกันหรือเปล่าเพราะพอดีถ้าอยากจริงอยากจะทำพรุ่งนี้เลยพอดีเป็นวันหยุดเนี่ยก็ จะต้องถามเมื่อก่อนว่าเป็นหน่วยงานต่างประเทศด้วยนะ
อืม
เพราะในส่วนไทยเราก็ไม่น่ามีปัญหามาได้ตลอดอยู่แล้ว นะฮะก็ยืนยันนะครับว่าในทางคดีอาญาเนี่ยเราจะดำเนินการให้ถึงที่สุดนะครับในการที่จะขยายผลสืบสวน นะครับในให้หาเครือข่ายพวกนี้ให้ได้ นะฮะ
หมายว่าสำหรับวันนี้ที่ท่านมาแถลงด่วนเลยเนี่ยก็เพื่อจะชี้แจงว่า
เพื่อช่วยเพื่อชี้แจงว่าของยังอยู่เราไม่ได้หายไปไหนนะฮะเราก็มีการดำเนินการกันอยู่
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่างว่ามันก็ อยู่ที่การต้องพิสูจน์อย่างอย่างที่ว่ามันเป็นสารเคมีมันจะช้านิดหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนะ
ท่านจะลอง
มันไม่เหมือนยาบ้ายาบ้ามันเห็นกันเป็นเม็ดเป็นอะไรเดี๋ยว
ท่านจะลอง test ดูเลยนะ
ได้ฮะให้ผมให้สื่อ
ค่ะนะคะให้ให้ให้ตัวอย่างให้ที่เจ้าหน้าที่เขาเทส
เขาดูตัวอย่างนะฮะว่าถุงไหนอะไรนะฮะ
อันนี้คือ
เจาะได้เลยฮะให้สื่อเชิญไป
ค่ะ อ่าได้ งั้นท่านเลขายืนตรงตรงนี้ได้ไหมคะช่างภาพได้ถ่ายค่ะ อันนี้เป็นตัวอย่างที่เจ้าหน้าที่จะทดสอบนะคะเข้าไปในกระสอบอ่ากระสอบนี่ก็เขาเขียนว่าไตรโซเดียมฟอสเฟตเลยนะคะ ว่าเป็นเคตามีนหรือไม่นะคะ
เดี๋ยวเชิญสื่อเป็นตัวแทนลองสุ่มตัวไหนก็ได้ลองดูเนี่ยมันขึ้นอย่างเงี้ย